สวัสดีค่ะพี่น้องมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าสิบ่เว้าก็บ่ได้ข่าวดังข่าวดราม่าใหญ่เลยพี่น้อง เป็นข่าวของคุณกันจอมพลังเฮาก็ฮู้ดีว่าสี่เดือนมานี้คุณกันจอมพลัง วิ่งเต้นซอยเหลือพี่น้องทหาร อยู่ตามชายแดน เยอะแยะไปหมดตั้งแต่อุบลยาวมาจนฮอดสระแก้วพู้นล่ะพี่น้อง แต่ก็บ่มีอิหยังหลายดอก คุณกันเขาก็เข้าไปซอยตามหน้าที่พลเมืองของไทย และก็เป็นตัวแทนของประชาชนหลายๆคน ที่ร่วมกันรวบรวมกันบริจาคเพื่อเฮ็ดให้ชีวิตของพลทหารทหารตัวเล็กตัวน้อย ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็มีการเฮ็ดบังเกอร์เพื่อความปลอดภัยในชีวิต เพราะว่าการที่เขาไปอยู่ชายแดนแบบนั้น เออ เขาเอาชีวิตของเขาไปเสี่ยง เขาลำบากลำบนก็ใส่เขาลำบากลำบนไปจนปลดเกษียณหรือว่าลำบากลำบนไปถึงเมื่อไหร่ เนี่ยคือคำถามจากใจของประชาชนแล้วก็อาจจะจากใจของคุณกันด้วยก็ไม่รู้ แต่หลังจากนั้นมีนายใหญ่ใน อ่าแม่ในทัพภาคที่สอง เออ บอกว่าต่อไปนี่บ่ให้คุณกันจอมพลังไปยุ่ง เขาจะเฮ็ดและก็บริหารจัดการเอง ถ้าพวกมึงเก่งปานนั้นบอกนายใหญ่บอกนายโต ถ้ามึงเก่งปานนั้นมึงก็คือให้ลูกให้เต้าให้หลานเหลิน ที่เป็นพลทหารเขาลำบากมาเป็นสิบสิบปีล่ะบอก เออ กูหนหวยวะ ขอหยาบคายเนี่ยเถอะ อีกอย่างหนึ่งข่อยสร้างกฎหมายบ้านเฮาก็คือว่าบ่สามารถเปิดเผยชื่อได้นี่แหละข่อยสร้างสร้างทั้งทั้งที่มันเป็นข้าราชการ ต่อไปนี้ข่อยอยากจะให้ร่างกฎหมายขึ้นมาอย่างหนึ่งว่าถ้าเป็นข้าราชการเป็นบุคคลสาธารณะที่แดกภาษีของประชาชนเฮ็ดอีหยังผิดอีหยังพลาด สามารถระบุชื่อได้ข่อยอยากให้เป็นจั่งซั้นแดกภาษีประชาชนแต่ประชาชนบ่สามารถที่จะรับรู้ได้ว่าบอกสันดานเนี่ย มันเป็นผู้ใด มันใหญ่มาแต่ไส มันเกิดจากอีหยังมา มันย้าน มันย้าน ย้านแต่พลทหารเขาได้ดีได้ลื่น ย้านแต่เขาอยู่ดีมีความสุข ย้านแต่เขาได้กินดี มึงก็เสกเขาเสียสละแดกแต่มาม่าปลากระป๋องตายมันแท้ ที่เจ้าของอะนะ นอนกกเมียอยู่เฮือน เออ นอนกกเมียอยู่เฮือน นอนห้องออกห้องแอร์เฮือนหลังใหญ่กระดอกกระเดี้ย กูบ่เชื่อดอกว่าเป็นนายใหญ่เฮือนสิหลังน้อยๆทอกระต๊อบหมา กูบ่เชื่อเลยจักหน่อยหนึ่ง เกิดมาเป็นคนเนี่ย ก็เหมือนยังบอกว่า ถ้าสมมุติประชาชนไปเฮ็ดอย่างคุณกันไปเฮ็ด ประชาชนรับรู้ประชาชนเห็น เห็นถึงความลำบากของทหาร เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง จนรู้สึกเหลือโตน มันเลยยอมบ่ได้ไง เพราะว่าการที่ฮู้นั่นเห็นนี่ แล้วมันได้เกิดคำถามว่างบประมาณที่กองทัพได้ไปแต่ละปีแต่ละปีน่ะ เอาไปใช้อีหยัง เออ เอาไปใช้อีหยัง เป็นหยังคือบ่พัฒนานู่นพัฒนานี่จักแนว หันว่าชายดอกชายแดนก็ถือเขาลุกล้ำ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  แล้วก็บอกว่าทหารกำลังทหารนี่บ่เพียงพอ สูมันบ่เพียงพอหม้องใดกูถามเนี่ย ทหารเนี่ย ปีปีหนึ่งน่ะ เขาไปกี่นายเขาไปกี่คน กูถามเนี่ย หลายคนน่ะ ถ้ามันบ่เพียงพออยู่ที่ชายแดนเราไปหยังทหารถึงได้มาขับแก๊บคะ ไปหยังทหารคือไปอยู่เฮือนนายไปหาตัดหญ้าอยู่เฮือนนายพูน ไปซักกางเกงในให้นายไปซักหาสิแตกอิหยัง นายมันบ่มีมือบ่มีตีนซักเองบ่ เงินเดือนก็ตั้งบักแพงก็บ่คือบ่จ้างแม่บ้าน เออ แล้วไอ้พลทหารเนี่ยมันก็มาจากภาษีของประชาชนในการจ่าย บ่แม่นเงินนาย บ่แม่นเงินนายนะจักบาท แต่นายนี่หน้าด้านหน้าทน ออกข่าวมาอยู่ตึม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 ก็บ่ฮู้จักอาย นี่แหละมันบ่อายเป็นเพราะว่ามันบ่สามารถระบุชื่อมันได้ ข้อยบอกกฎหมายนี่มันต้องเปลี่ยนขึ้นมาใหม่ อันนี้คือในมุมมองของข้อยเด้ หันผู้ใดมันแดกภาษีประชาชนเนี่ย ให้สามารถบอกชื่อ ให้สามารถเอาหน้ามันลงสื่อได้ โดยบ่ผิดกฎหมาย โดยบ่ผิดการหมิ่นประมาท ให้มันได้ฮู้เห็นชาติกันเลย เพื่ออิหยัง เพื่อคอร์รัปชันมันสิได้น้อยลง เพื่อให้มันละอายใจแก่บาปที่มันเฮ็ดแหน่ บ่แม่นว่าโกงกิน คอร์รัปชันเกณฑ์ ย้านคนอื่นได้ดี แล้วเอาหน้ามันลงบ่ได้อะ มันก็บ่ได้สำนึกดอก เพราะคนน่ะด่าบ่ถืกคน ลางคนน่ะว่าภาคที่สองบ่ด่าแม่ทัพกุ้ง มันบ่แม่นแม่ทัพกุ้ง แม่ทัพกุ้งเลาก็เกษียณไปแล้ว บ่แน่ว่าเป็นแม่ทัพผู้ใหม่หรือเปล่าก็บ่ฮู้ดอก จะแม่นอิหยังแต่ละสิ่งแต่ละอย่างเนี่ย เออ แทนที่สิดีใจเขาไปเฮ็ดให้ทหารให้อันลูกน้องเจ้าของนี่อยู่ดีมีความสุข หันเจ้าของมีปัญญาอีหลีก็ทิ้งให้เขาลำบากลำบนหาสิแตกอิหยังโดนคักแท้ มันบ่แม่นเพิ่งได้ตำแหน่งมื้อนี้ มันได้ตำแหน่งมาโดนแล้ว รองแม่ทัพก็มีความสามารถในการจัดการของงอกของงบ บ่แม่นหลับหูหลับตาอยู่แต่ในห้องแอร์มันบ่แม่นแนวเด้ ไหนว่าไปเยี่ยมไปยามลูกน้องเป็นคนในพื้นที่ เออ ออกมาชี้แจงเลยจ้า แม่ทัพภาคที่สองผู้ใหม่อ่ะ อย่าไปหลบ อย่าไปลี้ อย่าไปมุดในเตาเป็นเต่าหดหัว คนร้อยเอ็ดเนี่ย เป็นคนที่ใจแม่นๆ เจ้าอย่าเฮ็ดให้มาเสียชื่อเสียเสียง ลูกน้องเจ้าผู้ใดที่ไประงับคุณกันน่ะ เจ้ารีบออกมาชี้แจงเลยนะ บ่แม่นแนว หรือแม้กระทั่งรองแม่ทัพผู้ที่อยู่สุรินทร์นั่นน่ะ ออกมาชี้แจงเลย อย่าไปมุดหัว ตอนนี้กระแสมันค่อนข้างที่จะรุนแรงแล้วเนี่ย ข้อยคิดในใจ ถ้าคนที่รับเป็นรับผู้หลักผู้ใหญ่ในแม่ทัพภาคที่สองนี่คิดพ้อผู้ใดบ่คิดพ้อดอก คิดพ้อผู้หนึ่งก็คือรอง รองอ่า ที่เป็นคนสุรินทร์ที่ว่าอาจจะมีสิทธิ์ชิงตำแหน่งแม่ทัพ แล้วก็แม่ทัพเกิงที่ผู้แม่ทัพเติ้ง ผู้เข้ามาใหม่เนี่ย จักชื่ออิหยังกันแน่บ่มั่นใจแล้วล่ะ เอิ้นชื่อบ่ถูกศูนย์ เออ แต่เป็นคนร้อยเอ็ด ข้อยอะรับบ่ได้ เห็นว่าเป็นคนร้อยเอ็ดล่ะนิสัยบ่แม่นแบบเนี้ยรับบ่ได้เลย เออ ญาติพี่น้องข้อยคนร้อยเอ็ดเว้าคำใดคำนั้นเว้าเป็นคำลับคำเว้าบ่มีคนตลบตะแลงตอแหลดอกเด้อบอกไว้ก่อน เออ อย่าไปเฮ็ดเสียชื่อเสียเสียง อันนี้ในมุมมองของข้อย หั้นว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่บ่แม่นพวกเจ้าสองคน เจ้าไปตรวจเบิ่งว่าเป็นผู้ใด เออ เขาไปเฮ็ดให้ลูกให้เต้าเจ้ามีความสุข ก็ส่ำพลทหารนี่ก็ส่ำลูกส่ำหลานเจ้า เขาไปเฮ็ดให้ลูกให้หลานเจ้าอยู่ดีมีแรง อยู่สุขสำบาย อยู่ตลอดปลอดภัย เออ เจ้าอาจจะต้องยินดีและก็สนับสนุน เออ ถึงแม้ว่าเจ้าสิบ่มีงบไปสนับสนุน เจ้าก็อำนวยความสะดวกให้เขาเข้าไปช่วยเหลือ บ่แม่นว่าสิมายากแต่น้ำหน้าน้ำตา ปากท้องการเป็นอยู่เนี่ยสำคัญ ขวัญและกำลังใจก็สำคัญด้วยเช่นกัน หั้นบ่สามารถที่จะดูแลแล้วก็บ่อยากให้ผู้อื่นเข้าไปดูแล ก็ให้ทหารทั้งหมดน่ะปลดประจำการทิ้งปืนมาซะ เหลือโตนเขาใส่เขาไปนอนลำบากหาสิแตกหยัง บ่จั่งซั้นพวกเจ้าก็ไปเฝ้าเอาเอง เก่งหลายซั้นน่ะ